สวัสดีค่ะ อาชินะคะ จากเพจ ฟอร์ดอชิค่ะ ค่ะวันนี้นะคะชิก็อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดมหานครบางนานะคะ อยู่กับเจ้า XLT นะคะสี่ประตูเกียร์ออโต้ค่ะ สีดำนะคะ ซึ่งคันนี้ชีบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าลูกค้าเป็นคนออกแบบเองนะคะ ว่าอยากแต่งแบบนี้สไตล์นี้นะคะ อยากได้ reference แบบนี้นะคะ ชีก็จัดให้ลูกค้าเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่าเจ้า XLT สีดำคันนี้ แต่งออกมาแล้วหล่อเท่สปอร์ตออฟโรดขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวชิจะมาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ ลูกค้าก็จะติดตั้งนะคะ เป็นสกู๊ปฝากระโปรงทรงแรดเนาะเต็มผืนเลย เป็นทรงแรดแบบใหญ่เลยนะคะ ถัดมาที่ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นตัวอักษรนะคะคำว่า Ranger สีขาวค่ะ ด้านล่างนี้นะคะ ด้านล่างอันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะแปลงหน้านะคะ ข้างหน้าเป็นชุด Spider เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เลยนะคะ แล้วก็จะ built-in ด้วยไฟ สาม จุดนะคะ ซึ่งอันนี้เรายังไม่ได้แกะให้ลูกค้าเนาะ เดี๋ยวเรามาที่ด้านข้างกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ซุ้มคิ้วล้อ หก นิ้วนะคะ อันนี้ก็จะมาพร้อมกับชุด Spider เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ อยู่แล้วนะคะ เพิ่มมิติให้กับชุดแต่งของเรามากๆเลยค่ะ ด้านล่างค่ะ ด้านล่างอันนี้นะคะ แม็กของเราก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ จากขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เป็นขอบ สิบแปด นิ้วค่ะ มาพร้อมกับยางแฮงคุกนะคะ ถัดมาที่ด้านบนนะคะ ก็จะติดตั้งเป็นราวหลังคาสีดำนะคะ มาพร้อมกับคิ้วกันสาดตรงประตูเลยค่ะ ด้านล่างก็จะมีครอบรองมือจับนะคะ เพื่อกันรอยขีดข่วนเวลาเราเปิดประตูเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ด้านท้ายเลยนะคะ ด้านท้ายอันนี้นะคะ ชิก็จะติดตั้งเป็นตัว roll bar ท้ายเหล็กของ Outlander นะคะ ให้ลูกค้า ซึ่งลูกค้าก็เป็นคน request มาเองนะคะ ว่าอยากแต่งประมาณนี้ ด้านหลังนะคะ ของเราก็จะมีเป็นตัวครอบไฟท้ายนะคะ เพิ่มมา มาพร้อมกับกันชนท้ายเหล็กนะคะ กันชนท้ายเหล็กของเรานะคะ ก็จะมีไฟนะคะ ซึ่งสามารถใช้งานได้จริงเลยนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านข้างบ้างนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะติดตั้งเป็นสติกเกอร์นะคะคำว่า Ranger นะคะ อันนี้ลูกค้าก็ชอบอะไรที่แบบเรียบๆเนาะ ไม่อยากได้ลายเยอะ โอเคแล้วก็จะเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็กันชนท้ายเหล็กนะคะของ Outlander อันนี้ลูกค้าก็เป็นคน request ว่าอยากได้แบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ เป็นไงคะกันบ้างคะ หล่อมากๆเลยใช่ไหมคะ กับตัวที่ลูกค้าออกแบบเองนะคะ ค่ะ ซึ่งลูกค้าคนไหนนะคะ ที่ชอบสไตล์การแต่งรถนะคะ ที่เป็นการแต่งรถแบบออฟโรดหรือจะเป็นการแต่งรถแบบสปอร์ตนะคะ ชอบแบบสไตล์ของตัวเองนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับชีได้เนาะว่าอยากแต่งแบบไหนสไตล์ไหนนะคะ เหมือนลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ ชีก็ขอฝากติดตามนะคะ รับชมข่าวสารนะคะ หรือรับชมคลิปต่างๆของชีได้นะคะ ทางเพจ Ford Achi ค่ะ หรือช่อง Ford Achi นะคะ ชื่อเดียวกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะชีก็ขอตัวจบคลิปไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ